เป็นคำถาม ที่ไม่ต้องการคำตอบ และเป็นคำถาม ไม่ต้องการความคิดเห็น บนดาวดวงนี้ให้เราเกิดมาเป็น บนดาวดวงนี้ ให้เราเกิดมาเพื่อไป
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ ยายศิลป์ก็สิพามา พบกับเกษตรอ้อยเยาะแอะแงะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดน เช้ามื้อนี้ สิพามาเบิ่ง นานะเราพาเรามาแหย่ไข่มดแดง เป็นจังไดไข่บ่
บ่ใครอยู่ผุนผู้เบิ่มๆลง
ป้าดที่โถหูเบิ่มๆลงพะนะแล้วว่า <laughs> มาเด้อมาเด้อ เอาวิ่งไปใส่ห้างมันดู อู้นห้างหนึ่งอยู่ทางเทิงพุ่น
อ๋อ
พุ่นน่ะอุ้ยพุ่นน่ะโอ้โอ้โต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  หูจากลงพี่น้องเอาเบิ่งโอ้ละละพอพอพอ แม่นี่
บ่มีใครดิ
โอ้โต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  มันห้องก็ถือฝนเนาะมันที่เป็นไข้ผัก
ไปเบิ่งทางนี้กัน
แง่จะข้างแหละเนาะ
โอ้ยแง่สองสามห้างในสองสามถ้วยนี่ละ
โอ้ยเป็นตาเด็กก้อยอยู่ดอกว่าเตี้ย
ก็อยู่พุ่นล่ะอยู่หม้อก็ไปใต้เอา
ไปแล้วพุ่น ยายนาสิไปเบิ่งต้นทั้งนั้นนี่ก่อนพะนะ มันที่ห้างใหญ่ห้างหลายว่าซั่นทั้งนั้น ทางนี้เพิ่นก็เลยมาแง่เบิ่ง อยู่กกม่วงอันพอแอดเสรีนี่แหละจ้านี่มันมีหลายห้างอยู่ มันสมบูรณ์มันมีน้ำสา มันก็เก็บห้างเก็บหยังเก็บกินน้ำได้กินน้ำได้กินหยังแล้วมันก็ รู้สึกว่ามัน มีไข่ เล่าแง่อยู่เลาะสาพุ่นละผู้หนึ่ง นายุด เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
เสียหญ้ามันเด้อ
โอ้ยเจ้าแม่นน้อบ่อยู่บ่เศร้าเนาะเกษตรอ้อยเยาะแอ้แงนี่เนาะ
อ้อยแงะหมองละอ้อยแงะ
หม่องละอ้อยเยาะแอ้แงหม่องละสองให้หน้าติ
ไปพ่อได้จอด
<laughs>
แงะ
เอ้ย
ไป
สมาเกิดดีแท้มันยีขาวเจ้านี่แหม
เกิดดีอยู่ข้าวโพดก็งามอยู่
พวกข้าวโพดก็งามแล้วปลูกข้าวโพดปนมันไว้พุ่นน่ะค่ะพี่น้อง เราปลูกข้าวโพดปนมันไว้
พอแห้งมี
เกษตรอ้อยเยาะแอ้แงะ
แห้งหน่อยก็เฮ็ด
พอแห้งมีพะนั้นละว่าเฮ็ดได้เท่าที่เฮ็ดได้พะนี้
เฮ็ดได้เท่าที่เฮ็ดได้
เฮ็ดทุกอย่างดอกม่วงก็กำลังเป็นหน่วย มดแดงก็กำลังไข่ เกษตรอ้อยเยาะแอ้แงะเกษตรทั่วทีปทั่วแดน <laughs>
เนี่ยกินอย่างนี้ก็ต้องขายแล้วก็บ่เอาไปขาย
เราว่าแม่ยายศิลป์มีแต่แนวขายเราของบ่เอาไปขายพะนะ
ขาย
โอ้ มันก็สิเก็บมื้อแรกติพ่อวัด
เก็บมื้อแรก หัวก็เป็น
พ่อวัดเราเก็บบักแตงเรา
เป็นหุ่นแรกแล้วนะ
แตงหุ่นแรกพะนะ <laughs> เฮ้ย
เริ่มเป็นหมาก
กำลังเริ่มเป็นหมากพะนะ แล้วกำลังหย่อนเอาหน่วยกกมัน หน่วยกกมันไปกินน้ำหัวหน้าหมู่ <laughs> ก่อนสิขาย ผู้ปลูกต้องกินก่อนแล้ววะ ผู้ปลูกกินก่อน ผู้ปลูกอะ ไปดูได้หลายหน่วยไป โอ้ นี่เครื่องกับคู่ต้น ว้าด หน่วยงามแฮงแท้ ผู้ปลูกกินก่อนเลยตอนนี้แม่ ผู้ปลูกแม่ ผู้ปลูกกินแซ่บๆก่อนเลยเนาะ โอ้ โอ้ ดกดก บักแตง
มาแล้ว
แตงพ่อวัดดกคักแท้นี่แม่
โอ้ เก็บแตงนี่เลย
อุ้มนี่แม่ คักแน่แท้ อ้าโต
นี่เป็นหยัง นี่เป็น
อุ้มนี่แม่ เฮ้ย พวก ว้า เป็นหมากดกต้นนี่เนาะ โอ้ มีตังกาเอ้ย เก็บบักแตง มาเก็บบักแตง พ่อวัดเรากำลังเก็บบักแตง อุ้ย มันสินั่น จะไปพา จะไปพา
เยอะแยะเลย
มันสิตกกะโหลก
เยอะแยะเลย เนี่ยลูกนี่ก็
ลม มันลม มันลม แล้วเอาน้ำใส่
ยายกิน
น้ำใส่ เอาน้ำใส่ มีตังกา มีตังกาเอ้ย
มีตังกา มีตังกาเอ้ย
มีตังกากินแตง โอ้
แตงสวยสวยเลย แตงธรรมชาติ
มีตังกากินแตงตี้
ดู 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 ดูกล้อง ดูกล้อง
<laughs> มีตังกากินแตง กินแตง มีตังกากินแตงนำตาวัด โอ้
อีตังกา จะตังกา ตังกาห่อไหล
มีตังกากำลังเก็บแตงนำตาวัด
ตาวัด
ตาวัดเก็บบักแตง
มาเสาด้วยตาวัด
โอ้ ไอ้หนุ่มมาแต่ไหนน้อนี่เนาะ มาเด้อ มาเด้อ มาซื้อแตงเด้อบัดนี้ พ่อวัดเรากำลังสิได้ขายแตงแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
แตง แตง แตงธรรมชาติ หลายบาทที่ต้นเนี่ยหลายตัว
พ่อวัดเรากำลังเก็บบักแตงไปขาย ว่าสิกินก่อนบ่ได้ดอก เราว่ามันหลาย เราสิขายแต่มื้อนี้แล้วว่าซั่น
บ่ไหวดอก
<laughs> หน่วยงามงาม บักแตงหน่วยแรกเรา เราเฮาก็เป่งน้ำเข้า ปลูกไว้อ้อเยาะแอะแงะ เกษตรอ้อเยาะแอะแงะ
เนี่ยเสียใหญ่หน่อยนี่ไง เสียกับกูดีๆ ดู
ยายศิลป์ก็สิมา พามาเบิ่งเกษตรอ้อเยาะแอะแงะส่ำนี้ล่ะค่ะ เอ้า คือจั่งว่ามันกายนาเฮาไปแล้ว รถมอเตอร์ไซค์สองสามคันแหม ว่าสิมัน ว่ามันมีผู้มาเยี่ยมเกษตรอ้อเยาะแอะแงะ <laughs> ยายศิลป์ก็สิมาพามาพ้อเกษตรอ้อเยาะแอะแงะส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แอ๊ตเสรีแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ